สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับเซ็นอิสึกับ
ทันจิโร่ครับ
ทันจิโร่
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกันนะคะดิฉันอสูรเทพมะริ <laughs> ไหนขอทำเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
เนสโกจังจ๋า
เซนิสึเราต้องจัดการอสูรนะ
ได้เลยแต่เราต้องจัดการนะทันจิโร่ฉันกลัว
อย่ากลัวสิเซนิสึ
ไม่เอา
โอ้ยเสียงพี่ก็แบบว่าดูสตรอเบอรี่อย่างแรงเฮ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะเผอิญวันนี้เราได้ทำงานกับทั้งสองคนนะคะก็เลยบอกว่าเอาคลิปมาฝาก
ครับ
แฟนๆนะคะช่วงนี้เซนอิสึมีผลงานอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะมาก
โอ้ล่าสุดก็ต้องเป็น โจโจ้แหละฮะโจโจ้ภาค
โจโจ้
โกลเด้นวินเป็นนารัญชาครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วน้องก้าวล่ะคะ
มีโจโจ้เหมือนกันครับภาคอะไรนะ Diamond is Unbreakable
อ๋อคนละภาคกันคนละ
อ๋อ
คนละภาคคนละภาค
ภาคกัน
นี่ของตัวเองเป็นภาคอะไรบ้างอะ ขายของได้เลยนะคือพี่อุ้มก็จำไม่ได้พี่อุ้มภาคอะไรเหมือนกัน
อ๋อ
พี่อุ้มภาคเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่อุ้มลืมไปแล้ว
อ๋อพี่โอ้โหโจโจ้ผมยังไม่ได้ตามเหมือนกันอ่ะ
หัวเขียวเขียวอะพี่อุ้มเป็นหัวเขียว
ไม่ได้ตาม
เพราะโจโจ้นี่คือใช้นักพากย์เยอะมาก
เขียวอะ
เท่าไหร่นะ97 คน
90กว่าคนนะทั้งหมดอ่ะห้าภาคเกือบ
90 กว่าคน
โอ้ย
ร้อยแล้วตอนนี้
พี่ว่าเขาเอาทั้งวงการจริงๆอะ
ทำวงการแล้ว
ใช่ไหม ก็เป็นเกียรติมากที่เราได้มาแบบว่า
อยู่ในจักรวาล
เจอกับทั้งสองคนนี้นะคะพี่อุ้มถามนิดนึงสิว่าที่เราอะโด่งดังมากๆเลยเนาะมาจากการ์ตูนใน
ขอบคุณครับ
LINE TV
อ่า
ชื่อเรื่อง
คิเมซึโนะไยบะครับดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูรนะคะ
ใช่ก็เป็นที่รู้จักเยอะขึ้นมากเลย
ตอนนี้ลงทุกแทบทุกแพลตฟอร์มแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ภาคล่าสุดภาคย่าเริงลมก็ลงใน Netflix แล้ว
ใช่
อ๋อเป็นเสียงของพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับเป็นของเวอร์ชันการ์ตูนคลับใช่เป็นเสียงนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้คือก้าวเนี่ยภาคเป็นพระเอกเนี่ยก็ต้องแหกปากตลอดทั้ง ทุกตอนเลยสิ
มันก็ไม่ทุกตอนนะที่แหกปากเยอะที่สุดจะเป็นเซนิสึ
แต่ว่าถ้าเทียบกับซีซั่นล่าสุดนะครับถ้าซีซั่นล่าสุดทันจิโร่จะแหกปากเยอะกว่า
เยอะกว่า
เพราะผมจะหลับอย่างเดียว
อ๋ออ่ะแล้วทันจิโร่คะ
ครับ
ถามนิดนึงว่าเวลาที่แหกปากเนี่ยเราแบบว่ามีวิธีการในการ save คอยังไงบ้างอะคะ
ก็จิบน้ำครับ
จิบน้ำ ระหว่างภาค
ใช่ครับ
ตลอดเวลา
ตลอดครับ
คือพอเราภาควันหนึ่งภาคกี่ตอนอะ
อ่าสัปดาห์ละตอนครับ
สัปดาห์ละตอนก็ไม่เท่าไหร่
ถ้าเป็นซีซั่นแรกจะไม่เหมือนกันนะซีซั่นแรกจะหนักอยู่
ซีซั่นแรกจะ
วันละประมาณ
อาทิตย์ละสี่ห้าตอน
สี่ชายห้าหกตอนเลยฮะ
โอ้
ประมาณนั้น
ห้าแล้วคือภาควันเดียวกันเลยห้าหกตอนเลย
ใช่วันเดียวกันครับแต่ว่าซีซั่นสองนี่คือภาคอาทิตย์ละตอน
อ๋อเพราะว่ามันพังจากซีซั่นแรกไปแล้วคอเราพังไปแล้วก็เลยมา
พังไปแล้ว
พังจากซีซั่นแรกพังจากซีซั่นแรกและพังไปจากหลายๆเรื่องที่ลงไว้
<laughs> เออคือตอนนี้คือเรามาแนวบอกว่าสละคอใช่ไหม
ใช่
ครับ
อืม
สายบ้าพลัง
แต่ก็นี่ก็คือผมดีขึ้นแล้วเพราะว่าไปหาหมอมาหลังจากที่เคยคุยกับพี่ยุ่งในคลิปก่อนนู้นเลยครับ
ใส่บ้าพลัง อ๋อค่ะ
พอดีเจอพี่เก๋ขพลนะครับเขาแนะนำให้ไปหาหมอก็เลยไปหามาแล้ว
อ๋อแล้วแต่อย่างนี้คือก้าวเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหมที่ว่าเสียงเราคอเราพังเพราะว่าการแบบว่าใช้เสียงเยอะอะไรเงี้ยเป็นไหม
ยังไม่เคยครับ
โอ้แสดงว่าเขาใช้เสียงเป็นนะ คุณต้องมาถามเขาแล้ว
ของผมว่าพอจากเซนอิสึอะทุกคนก็จะจดจำกับการที่ผมแหกปากแล้วผมก็จะเจองานประมาณ 80% ผมก็จะเจอแต่งานแหกปากหมดเลย
มีแต่งานแหกปาก
มันก็เลยให้เรียบร้อย
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจโอเค
ฮะแต่ก็ ดีขึ้นแล้วฮะก็มีได้พักบ้างได้พักได้กินยาตามที่หมอบอก
อืม โอเคงั้นอ่ะให้ตัวเองได้ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะอ่ะเริ่มจากทันจิโร่ก่อนเลยนะคะพี่ก้าวค่ะ
ดีขึ้น
ก็ล่าสุดตอนนี้ก็คือจะเป็นดาบพิฆาตอสูรภาค2ภาคย่าเริงลมนะฮะดูได้ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Netflix iQIYI Bilibili WeTV
VTV
โอ้โห
2ID
2ID
ก็คือทุกแพลตฟอร์มตอนนี้เป็นเสียงของทางการ์ตูนคลับหมดแล้ว
ใช่ ของทางการ์ตูนทำหมดเลยตอนนี้มีของช่องเก้าการ์ตูนจะเป็นภาคแรกด้วย
โอ้โห โอ้โหคุณก็รวยเลยสิคะเนี่ย
โอ้โหไม่ครับ
<laughs> ไม่รวย
<laughs> ที่เดียวฮะได้ครั้งเดียวฮะ
เอ้ยมันไม่ได้จริงๆเอาเสียงเราไปขายมันต้องได้หลายๆรอบนะว่าไหมเออเออสุดยอดเลยอ่ะแล้วพี่ม็อบล่ะคะจะฝากอะไรไหมคะ
ก็เหมือนกันครับก็เป็นดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2ภาคย่าเริงลมแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือโจโจ้ ภาคโกลเด้นวินเป็นนารันชาครับตอนนี้ถ้าล่าสุดก็จะมี2งานนี้
โอเค
ครับ
และเร็วๆนี้สองคนนี้ก็จะมีเสียงในงานของพี่ยุ่งด้วยนะคะยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรนะ
แน่นอน
อุ้ยมีงานของพี่ยุ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ออนไปแล้วก็คือ
คะ
Ice Age
อ่า
แต่ผมจำชื่อภาคภาษาอังกฤษไม่ได้แต่อะไรบัคอะไรทุกอย่างอะบัค
อ่า
Bugs Y
วาย บัควายอะไรทุกอย่าง
อ่าใช่แล้วภาคเป็นตัวแหกปากอีกเช่นเคย <laughs> จะว่าไม่ได้ก็คุณทำได้ดีนี่นา ก็ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้างานของทั้งสองคนนี้
ครับ
ครับ
ออกแล้วนะของพี่ยุ่งเดี๋ยวพี่ยุ่งจะเอามาโปรโมทให้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะทั้งสองคน
จ้าสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครั บ
อย่าลืมติดตาม YungTube Channel ด้วยนะคะ
เย้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปนักพากย์คนสำคัญคุณต่อไปสวัสดีค่
ใช่ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับบ๊ายบาย
ครับ
บาย